สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ พาน้องกราบหลวงตาแล้ว อ่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ ท่าน หลวงพ่อท่านก็นิมนต์มาถึงแล้วนะครับ มีคนเฒ่าคนแก่ ก็มา โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อยู่ในบ้านอีก เอาลากราบหลวงตาแล้ว กราบหลวงตาก่อน ถูกครับ ถูกครับ ครับหลวงตาก่อนแล้ว เร็ว เอาชันมาเฮ้ย โอ้ ชันเลยเนาะ เพลเนาะ <laughs> เดี๋ยว
อย่าช่วย อย่าช่วยทาเจ้าปัว
เดี๋ยวช่วยเนาะ อ๋อ ท้องเสีย เดี๋ยว คุณพี่แกก็จะเดินทางกลับแล้วครับ FC โอ้ สติ๊กเกอร์ผมไม่ได้เลยอ่ะ สติ๊กเกอร์ผมอยู่นู่น ฮะ ก็อยู่ในนู่นแล้ว อยู่ในรถนู่นนะ ดีแม็ก ได้สติ๊กเกอร์ดัมซิ่งดินด่วนไปแล้ว หนึ่งใบ พี่เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ดีครับ
เดินทางปลอดภัยคุณพี่ ขอให้มีข่าวดีเร็วๆครับ
ครับ พ้นช่วงนี้ไปก่อนครับ
ครับผม
จัดพิธี
ครับ
ครับ
เดินทางปลอดภัยครับพี่
ว่าจะกลับกรุงเทพเลยครับ
กลับกรุงเทพเลย
โชคดีนะครับ เป็นกำลังใจให้
ไปถูกอยู่เนาะ พี่ ไปถูกอยู่เนาะ ที่ผมบอกอ่ะ ครับ
ผมยังไม่เคยไปทางนี้เลย เพิ่งมาครั้ง
ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวก็ไปโผล่นู่นแหละ เส้นเดชอุดมนั่นแหละ ตรงนี้ใกล้ๆนี่เอง ครับ
อยู่นาน เดี๋ยวจะมืดค่ำ
ครับ
แป๊บเดียว มอไซค์แป๊บเดียว ไม่นาน
ก็นานอยู่ไปเรื่อยๆ ไม่ถึงแค่ 100 กว่า
โอ้ เดี๋ยวพระฉันเพลเสร็จเรียบร้อย จังค่อยรดน้ำมนต์ครับ เดี๋ยวเราไป นี่
มีอะไรมาฝาก ไม่คิดว่าจะเจอกัน
ครับพี่ ไป เดินทางปลอดภัยครับ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับโอ้
สวัสดีแม่ทุกคน
สวัสดีหลายรอบเหลือเกินเลย
สวัสดี FC ทุกคน เราบอกคุณเอ๋จะกลับนะครับ
ครับผมครับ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 
โชคดีจริงวันนี้ปีใหม่ได้เจอกัน
ครับ
อยู่กรุงเทพคิดว่าต้องมานี่เราน่าจะเจอที่แรกว่าจะไปหาแถวบุรีรัมย์
ครับผม อี หนอ ตู้ มาปรับจากกี่ไอ้ ที่มาใส่จะปรับกันแต่ตัว ใครเกินหน่อยจำ ไปพี่ไปเรื่อยๆเด้อ
ครับ
ครับเหนื่อยก็จอดพักก่อนไม่ต้องรีบ ไปเรื่อยๆครับเหนื่อยก็จอดพักปั๊มปตท.ก่อน
ถึงก็น่าจะเย็นๆแล้วครับวัน
ครับ
ยังไม่เคยทางด้วยแต่นี้
นี่มารับคนเก๋มาอีกแล้วไปครับพี่ครับผม โอ้ ว่ายผมมัน10 รอบแล้วมั้งนี่ก่อนจะไปเนี่ย <laughs> หน้ามอไซค์ โอ้นนชีตนาไอ้ บอรบะตะปะตะบานเนาะ ไปเกิดหน่อยจำ
คนบ้านจะรวย มาจากทางกระเทียมหน่อย
โอ้แม่มีซองด้วย
คนบ้านจะรวยเชื้อสายมาจากพระองค์
นี่ทำบุญในผู้ล่วงลับ เนี่ยล่ะ ยายมี
ป้ามี
ยายมี ตาเผย
ลุงเผย
เราตีรถตู้ให้
ฮะ
รถตู้ตีให้เหรอ แต่ถ้าตีรถตู้มันเด้
บอลลังครับ
บ่
บอลลังเบะไปเจาะรอยเลย
นี่ วอร์นาเบกเจาะเหรอ ตั้งไม่อยู่วะ
ได้อยู่ตัว
หืม
อยู่ไม่สุกเลย
ตั้งไม่อยู่
เดี๋ยวจะล้มเอา
น่ะ
เช้าไม่ให้มาหรอ
นี่
มา
เช้านะ
มาอะไรเธอนมใส่เธอกี่อย่างนมจีนมา
อ๋อ
ทำบุญทำบุญทำบุญ
อะไรแม่
ทำบุญ
หืม
ใส่ซอง
ไม่มีย่อย
ใส่ซอง
ใส่ซอง
ไม่มี
เอให้ยัง
แบงค์พันมา
เอากับเอแม่
ให้หลวงพ่อ
เออนั่นแหละแบงค์พันเลยให้หลวงพ่อน่ะนะ
รับสวัสดีปีใหม่ครับผม แป๊บเดียวปีใหม่แป๊บเดียว
นบ เดี๋ยวเราจอดให้โต้เอามอเตอร์ไซค์ไปจอดจอด นี่บอกว่าจอดไปไหน ไอ้นี่
นายจะพาเจ้างานมาทางนี้มาเอาไฟมาอยู่ทางนี้
เอา พ่อ โอ้หลวงพ่อมาแล้วไปนั่งพิงไฟอยู่ยังไงน่ะนะ โอ้
นี่
รถใครนี่ ดำ
แกไม่สบาย
ฮะ เอาต่อยทูเต้า
แกชื่อจึง รอมารุย
ฮะ กรอบมันรู้ ก็เลย โน่
พี่ยก พี่จึงหวัง
เดินมาดิจ้ะ
มาแล้วคุณพ่อเป็นโรคเกาต์ครับ
โอ้
โรคเกาต์
แกลุกไม่ไหวพ่อแกปวดเอวเมื่อกี้ ต้องไปพยุงแกลุกขึ้น
โอ้บานเพราะระวัง
ปวดเอวแล้วก็
เดิน
ปวดขาด้วย
ตอนนี้เริ่มปวดขาแล้ว
อะไรอ่อยก็บาน
ขอให้ทีมงานดินด่วนเจริญรุ่งเรืองครับขอบคุณครับ เอาพนมมือครับพนมมือครับ
ถ่ายไว้ให้ลูกหลานได้ดูครับ
รถซิ่งอีสาน Channel ไหนพี่นบอ่ะ น้องนบไปไหนล่ะ เด็กกีโมไปไหนไม่รู้
ดับหมดแล้วไฟ
ลมแรงครับลมแรง
ลมมันแรง
เอาปากกามาไหว้พระให้บักหลาย
มาแล้ว ออกมาแล้ว
โอ้ยทำไมไม่ใส่ยกทรงเลย
เขาไปขึ้นแล้วมันง่วงนอน
ในนาสาครับสวัสดีครับ
เงียบแล้วชื่อแก้ฟังชื่อเจิงฟัง ชื่อจะนานโอเค
เฮ้
ตรงก็ไม่ใส่
นี่ เฮ้ย เดี๋ยวผมไหว้พระก่อนครับ ลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ